มาครับ เดี๋ยวเรามาคุยหลังเกมนะครับ สเปอร์เปิดบ้านเอาชนะดอนคาสเตอร์ไปนะครับ 3-0 นะครับในศึกคาราบาวครับนะครับ เข้าสู่รอบที่ 4 ได้สำเร็จนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมว่าใครหลายคนเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ดูนะครับ ก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่านัดนี้เนี่ยน่าจะเป็นนัดที่มีการ rotation ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เหล่าบรรดาตัวสำรองนะครับ หรือว่านักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามเนี่ยจะได้รับโอกาสนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้โชว์ของนะครับ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็นัดนี้เองเนี่ยผมเองก็อยากจะดูฟอร์มของนักเตะที่ซีซั่นนี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่นะครับ เรามาดูจาก 11 ตัวจริงเลยก็ได้นะครับ ก็ผู้รักษาประตูนะครับวันนี้ออกสตาร์ทด้วยทางด้านของคินสกี้นะครับ แนวรับนะครับเชสเป็นแบ็กซ้ายนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นเควินดันโซกับเจาบาลินยานะฮะ ก็ขยับเจาบาลินยาจากกองกลางตัวรับลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ แล้วก็แบ็กขวาเป็นทางด้านของเปโลปอโลนะครับสามแดนกลางนะครับเป็นทางด้านของชาบิซิมอนนะครับโรดริโกเบนตันกู แล้วก็ทางด้านของอาชีเกรนะฮะแนวรุกมีวิสันโอเดแบร์มาติเตลนะครับแล้วก็เบรนเนนจอห์นสันนะครับก็ผู้รักษาประตูเนี่ยแน่นอนแล้วครับนี่คือช่วงเวลาของทางด้านของคินสกี้ที่จะได้รับโอกาสในการลงเล่นในเกมนี้นะครับรวมไปถึงแนวรับเนี่ยก็จะมีเควินดันโซนะครับที่เป็นตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กตัวที่3นะครับรองจากทางด้านของคริสเตียโรเมโรแล้วก็ทางด้านของมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับเกมนี้ก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นนะฮะแล้วก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรเพราะตอนแรกเนี่ยตอนดูรายชื่อใช่ไหมสเปอร์ประกาศรายชื่อเขาไม่ได้เรียงตำแหน่งใช่ไหม ผมก็ อาชีเกร ตัวสารพัดประโยชน์จะได้มาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กแล้ว กลางรับก็เป็นปารินญาคู่กับเบนตันกูแต่ว่าพอเริ่มเกมจริงๆนะครับเป็นเจ้าปารินญาเนี่ยแหละที่ลงมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไม่รู้ว่าเป็นการลองแผนของทางด้านโทมัสแฟรงค์หรือเปล่านะครับว่าเฮ้ยหากเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย เจ้าปารินญายังสามารถเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตรงนี้ได้นะครับซึ่งก็ทำผลงานให้โอเคเลยนะก็โอเคผมคิดว่าน่าจะเป็นการลองของโทมัสแฟรงค์ในเกมนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยซิมโมนนะครับหรือซิมมอนนะฮะได้ลงเล่นต่อเนื่องแล้วก็ได้เล่นในตำแหน่ง playmaker นะครับในเกมนี้ส่วนอาร์ชีเกรนี่คือนักเตะที่ผมเอาใจช่วยมากๆเลยนะแล้วก็ได้รับโอกาสในการลงสนามเล่นเป็นตำแหน่งเบอร์ 8 กึ่งเบอร์ 10 นะครับมีค่อนข้างมีส่วนร่วมกับเกมรุกพอสมควรนะครับส่วนบรรดาแนวรุกเนี่ยแน่นอนครับโอเดแบร์เตลแล้วก็เบรนเดนจอห์นสันเนี่ยอยู่ในฐานะตัวสำรองซะทั้งหมดเลยนะครับในแนวรุกในซีซั่นนี้นะก็ เฝ้าดูแนวรุกเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้กันก่อนละกันนะครับประตูแรกเนี่ยสเปอร์ได้จากลูกเตะมุมนะครับซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าอันตรายขึ้นเยอะมากๆนะครับถ้าเทียบกับยุคของนาแอนนะฮะจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ชาวิซิมอนนะครับมีโอกาสได้ไปเล่นลูกเตะมุมนะครับเปิดเข้ามาเนี่ยแล้วผู้รักษาประตูเขาชกบอลไปแล้วนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยไม่ได้ไปไหนไกลนะครับแนวหลังก็มงสกัดอีกทีนึงซึ่งต้องชมสัญชาตญาณนะครับของเจ้าปริญญานะว่าลูกนี้เนี่ยโอ้โหคิดเร็วทำเร็วนะครับแก เห็นบอลมาแบบนี้เนี่ยพอบอลย้อยมาก็ตีลังกายิงเลยนะครับจักรยานอากาศยิงเลยนะครับซึ่งผู้รักษาประตูอย่างที่ผมให้ดูในภาพแรกนี่คือเขาออกมาชกบอลที่เสาแรกไปแล้วนะครับจังหวะมันแป๊บเดียวเท่านั้นนะเวลามันไม่ได้นานมากเลยนะครับพอชกเสร็จปุ๊บกองหลังหม่งสกัดแล้วก็มาเข้าทางเจ้าปริญญาจักรยานอากาศยิงซึ่งผู้รักษาประตูไปเทอยู่เสาแรกแล้วอ่ะเขากลับมาไม่ทันแล้วนะครับก็แค่ตรงกรอบเท่านั้นก็เรียบร้อยนะครับเป็นประตูของเจ้าปริญญาทำให้สเปอร์ขึ้นนำ1-0นะครับ ส่วนประตูที่2เนี่ยอันนี้ก็ต้องชมเลยนะครับความสามารถที่ต้องบอกว่ามัน เหนือกว่าชัดเจนนะครับกับการที่ผู้เล่นของดอนคาสเตอร์ไม่ได้มาประกบทางด้านของโอโดแบร์เกิน1คนนะนี่คือการดวล1ต่อ1เลยเพราะว่าที่ผมวงให้อีก1วงเลยคือชาวิซิมอนนะครับที่มีตัวประกบอยู่นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละว่า 1-1 เนี่ยโอโดแบร์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในวันนี้นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรก็ต้องพูดกันอย่างนี้นะครับ พอเขา 1-1 เนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะตัดใช่ไหมปกติถ้าโอโดแบร์เล่นอย่างเงี้ยบางทีคู่แข่งก็อาจจะต้องเอาปีกลงมาช่วยเกมรับหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เขาก็ไม่ได้เอาปีกลงมาเล่นเป็นเกมรับสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาเอาปีกไปเล่นเกมรุกเยอะด้วยนะต้องพูดกันแบบผมคิดว่าเขาเอาปีกมาเล่นเกมรุกเยอะเกินไปในวันนี้นะครับซึ่ง ปีกที่จะต้องมาช่วยเกมรับในตำแหน่งของ โอโดแบร์เนี่ยไม่ได้ลงมานะก็กลายเป็นว่าโอโดแบร์ได้ดวล1ต่อ1กับทางด้านของ เกมรับเขานะครับพอทะลุเข้าไปเนี่ยก็ ยังเห็นที่ผมวงอยู่ก็ยังเนี่ย เขาก็ยังไม่มีใครมาช่วยนะครับแล้วก็ไอตัวที่ผมวงไว้เนี่ยก็ต้องคอยคุมทางด้านของ ซาวิซิมอน สุดท้ายไปสู่เส้นเปิดกลับมามันเป็นมุมสกัดยากของกองหลังนะครับก็เลยกลายเป็นประตูโอนโกไปนะครับ ก็นั่นแหละผมว่าเขาคุมเกมรับไม่ดีเท่าไหร่เลยนะกับจังหวะนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องชมด้วยว่าพอมีพื้นที่พอรู้ว่า1ต่อ1ดวลได้เนี่ยโอเดแบร์แกก็ไปเลยนะครับก็ทำให้ได้ประตูที่2มาในลูกนี้นะครับ ส่วนประตูปิดท้ายนะครับนี่คือโอ้โหประตูนินจาเต่าไม่ใช่นินจาเต่าแล้วมันคืออภิมหานินจาเลยนะครับนี่จะเลื่อนขั้นเป็นโฮคาเงะแล้วนะครับสำหรับเบรนเนนจอห์นสันนะครับ คือวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเบรนเนนจอห์นสันอีกทีนึงนะว่าโดยรวมเป็นยังไงแต่ว่านี่คือจังหวะที่เบรนเนนจอห์นสันถนัดมากที่สุดนะครับแล้วก็พอทีมมันห่างชั้นกันเนี่ยเรื่อง speed ต้นเรื่องความเร็วเรื่องความฟิตร่างกายเนี่ยมันต่างกันชัดเจนนะครับทางด้านของเบิร์กวอลได้บอลตรงกลางนะครับแล้วก็ช่องเนี่ยมันมีให้เห็นแบบ คือ จอห์นสันมันออกตัวเนี่ยห่างกับกองหลังประมาณสัก2ช่วงตัวเลยนะครับแต่พอทางด้านของเบิร์กวอลจ่ายทะลุมาเนี่ยแซงเลยนะครับแล้วก็เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าหากเบรนเนนจอห์นสันหลุดแบบนี้เนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจบสกอร์ได้ดีนะครับโอเคอาจจะไม่ได้แบบโหมีลูกชิปเหนือชั้นไม่ได้มีลูกอะไรให้เห็นแบบโหเก๋าแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะมีโอกาสเป็นประตูสูงจะยิงติดมือบ้างแหละยิงติดอะไรบ้างแต่สุดท้ายมันเป็นประตูนะครับก็เป็นลูกถนัดของเขาเลยนะครับกับการหาพื้นที่แบบนี้แล้วก็ เป็นโอกาสที่เขาน่าจะมีโอกาสจบสกอร์ที่ชัดเจนที่สุดในเกมนี้นะครับแล้วก็เป็นประตูเลยนะครับนั่นแหละนี่คือเบรนเนนจอห์นสันนะครับผมกำลังพิมพ์เลยว่าแหมวันนี้เบรนเนนจอห์นสันกำลังแบบว่าโอเคแหละมีจังหวะตะลุยเข้าไปแต่ว่า จังหวะในการจบสกอร์เนี่ยแทบไม่ได้หายตัวมายิงเลยนะครับแล้วแม่งมานาทีแบบ สุดท้ายแล้วจริงๆนะครับสำหรับเบรนเนนจอห์นสันนะก็กลายเป็นประตูที่ทำให้สเปอร์ตอกฝาโลงนะครับจบสกอร์ด้วย3-0นะครับเข้าสู่รอบต่อไปนะครับก็นี่แหละสถิตินะครับในเกมนี้นะฮะสเปอร์ครองบอล 55% นะครับฝั่งของดอนคาสเตอร์เนี่ย 45% นะครับโอกาสยิงสเปอร์ 18 ครั้งตรงกรอบ 5 ได้มา 3 ประตูนะครับส่วนคู่แข่งของเรานะครับโอกาสยิง 10 ครั้งตรงกรอบ 2 นะครับไม่ได้เลยสักประตูนะฮะเกมนี้เรามาพูดถึงฟอร์มตัวสำรองเป็นหลักแล้วกันนะครับไล่ตั้งแต่คินสกี้เลยนะเพราะว่าตัวหลักอย่างปอโลสเปนชาวิซิมอนเบตันกูอะไรเงี้ยผมว่าหรือแม้กระทั่งเจ้าปริญญาเองเนี่ยที่มาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กผมว่าทำได้มาตรฐานแล้วก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ส่วนคินสกี้เนี่ยวันนี้โอเคนะผมว่ายังไงบอลออกจากเท้าเขาเนี่ยมันดูมีประสิทธิภาพมากกว่าวิคาริโอแล้วก็วันนี้เองก็มีจังหวะเซฟ super save สวยๆให้เห็นด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคินสกี้นัดนี้ผมถือว่าให้ผ่านเลยนะแล้วก็รักษา clean sheet ไว้ด้วยนะครับเอาจริงๆเนี่ยคู่แข่งอ่ะไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะครับมีโอกาสเหมือนกันสเปอร์เนี่ยมีช่วงที่โดยเฉพาะต้นครึ่งหลังเนี่ยที่เฟ้งฟ้างนะครับไม่สามารถต่อเกมได้ไม่สามารถครองเกมได้แล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยฝั่งดอนคาร์เตอร์เข้ามาโอ้โหดุดันใส่เลยอ่ะแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ดีนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับด้วยว่ามันสเปอร์ไม่ได้เป็นเกมที่สเปอร์เบ็ดเสร็จ 100% ขนาดนั้นแม้ผลสกอร์มันจะแบบเอ้ย 3-0 ดูดียิง 3 ลูกเก็บ clean sheet อะไรเงี้ยแต่ว่าในรายละเอียด detail ในเกมนี้เนี่ยมันก็มีบางช่วงบางเวลาที่เราทำได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีบรรทัดฐานที่ผมรู้สึกว่า อ่ะมันโอเคแหละ มันเป็นชัยชนะที่ clean sheet แล้วก็ยิงได้เยอะแต่ด้วยความห่างชั้นอ่ะผมเองก็คาดหวังไว้มากกว่านี้กับวิธีการเล่นนะไม่ได้คาดหวังกับสกอร์นะครับคาดหวังกับผลงานในสนามอะไรอย่างเงี้ย คินสกี้เนี่ยผมว่าผมให้ผ่านนะครับเควินดานโซผมว่าผมก็ให้ผ่านนะไม่ได้มีปัญหาอะไรคือเรารู้อยู่แล้วว่าเควินดานโซเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละไม่ได้เป็นแบบโอ้โหเฉิดฉายแบบว่าระดับเมกกี้ฟันเดอร์เฟนที่เร็วจีหรือว่าคุมจังหวะดีออกบอลดีสั่งการเกมรับได้แบบคริสเตียนโรเมโรนะแต่ว่าเขาก็จะอยู่ในมาตรฐานของเขาที่โอเคข้อผิดพลาดไม่ค่อยได้มีแล้วก็ทำตามหน้าที่ตาม job ของตัวเองได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับส่วนอาร์ชี่เกรย์วันนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับไม่ได้ลงมาพัวพันเกมรับเยอะเท่าไหร่คือเพราะว่าอ่ะวันนี้คงได้รับหน้าที่ให้ขึ้นไปช่วยเกมรุกค่อนข้างเยอะแล้วก็ไป combo กับฝั่งเบรนเนนจอห์นสันนะครับขึ้นไปเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษไปรับบอลในกรอบเขตโทษทำชิ่งกับทางด้านของเบรนเนนจอห์นสันแล้วก็วันนี้มีโอกาสยิงด้วยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่มันไม่เป็นประตูนะครับสำหรับอาชิเกผมว่า สำหรับเกรในวันนี้นะผมค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็แนวรุกนี่แหละคือตัวปัญหาเลยนะครับเพราะว่าบรรดาแนวรุกเนี่ยผมค่อนข้างที่จะคาดหวังไว้สูงที่จะได้เห็นฟอร์มการเล่นที่มันแบบ ดีกว่านี้ คือโอเค เราพูดถึงเบรนแนนจอห์นสันก่อน นี่คือจุดเด่นของเบรนแนนจอห์นสันอยู่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่จอห์นสันเหนือกว่าเนี่ยก็คือเรื่องความเร็ว การแตะแล้ววิ่งแตะแล้ววิ่ง คือเร็วกว่าเกมรับของฝั่งคู่แข่งชัดเจน ซึ่งมันควรจะเป็นแบบนั้นกับดิวิชั่นที่มันห่างกันในระดับนี้นะครับ กับความห่างชั้นของทีมที่มันห่างกันในระดับนี้ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ การดวล1ต่อ1เนี่ย ถ้าหากไม่ใช่แตะวิ่งเนี่ยเบรนแนนจอห์นสันก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งโอกาสในการจบสกอร์ในเกมนี้เนี่ย ผมว่าเบรนแนนจอห์นสันก็น้อยเกินไป ถ้าเทียบนะ คือแน่นอน ถ้าสมมุติว่าเกมแบบนี้มันเป็นเกมในระดับเจอกับทีมพรีเมียร์ลีกหรือเจอในระดับทีมที่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย เบรนแนนจอห์นสันอาจจะเล่นยาก อาจจะแบบทั้งเกมมีโอกาส1ครั้งและทำได้เนี่ย ผมว่าผมไม่มีปัญหาเลยกับเบรนแนนจอห์นสันนะ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานที่แบบนี่แหละ <laughs> วิชานินจาที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่า ความห่างชั้น ในระดับนี้เนี่ยอยู่ดิวิชั่น3ใช่ไหมดอนคาสเตอร์อยู่ในดิวิชั่น3ผมรู้สึกว่ามันควรที่จะ step up หรือมีความชัดเจนมากกว่านี้ โอเค อาจจะแบบทั้งเกมมีโอกาสแวบมายิง 3-4 ครั้ง 4-5 ครั้ง แล้ว ได้ประตู 1 ประตู โอเค เพราะว่ามันเป็นความต่างที่มันค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าวันนี้ มันมาได้นาทีสุดท้ายเลยนะครับ ผมคิดว่าไอการแตะแล้ววิ่งหนีเกมรับคู่แข่งเนี่ยวันนี้เบรนแนนจอห์นสันมันเด่นจริงนะครับ แต่ก็ต้องพูดกันตามหน้าสื่อด้วยว่าคู่แข่งเขาก็ตามไม่ไหวจริงๆกันนะครับ ด้วยความเร็วของเบรนแนนจอห์นสันก็ต้องชมนะครับ แต่ว่าผมคาดหวังมากกว่านี้ไงอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็วิลสันโอโดแบร์โอเค มีลูกที่เปิดเข้าไปแล้วผู้เล่นเกมรับเขา own goal ใช่ไหม โดยรวมก็ผมว่ามันควรจะมีโอกาสมากกว่านี้เบรนแนนจอห์นไม่ใช่ โอโดแบร์เนี่ยเป็นพวกกล้าเลี้ยงกล้าลุยนะครับ แต่ว่าหลังๆผมรู้สึกว่าเขาจะตัดไปสุดเส้นแล้วเปิดกลับเข้ามามากกว่า ไม่รู้ว่าเป็นแผนของโทมัสแฟรงค์หรือเปล่านะ แต่ผมกลับรู้สึกว่าถ้าเจอกับทีมแบบนี้ทีมระดับนี้เนี่ยตัดเข้าในแล้วปั่นด้วยเท้าข้างขวาเนี่ย จะได้ลุ้นมากกว่านี้อีกไหมหรือว่ามีโอกาสเข้ามา ยิงเกมยิงในกรอบประตูมากกว่านี้อีกไหมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยโอโดแบร์มีโอกาสยิงแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับในเกมนี้นะ โอกาสน้อยไปหน่อย แล้วก็เอาจริงๆผมรู้สึกว่า มันก็ดูเหมือนจะดีเหมือนจะเด่นแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่า โอกาสเลี้ยงผ่านของโอโดแบร์เนี่ยมันแค่2ครั้งอะแล้วสำเร็จ1ครั้งตีเป็น 50% ผมรู้สึกว่าไม่ได้ถ้าดูจากตัวเลขนะครับหรือแม้กระทั่งการดวลภาคพื้นดินอย่างเงี้ยชนะ1จาก3ครั้ง มันโอเคแหละว่า มันก็มี assist มันถือว่าเป็น assist นะครับลูกนั้นสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ7ครั้งแต่ผมรู้สึกว่าผมคาดหวังกับแนวรุกที่เฮ้ย อย่างน้อยเนี่ยก่อนที่คุณจะมาอยู่สเปอร์คุณก็อยู่ในทีมระดับแชมเปี้ยนชิพนะ มันก็ยังมีความห่างชั้นอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบว่าอุ้ยดาวรุ่งพุ่งขึ้นมาใหม่หรือว่าโอเคด้วยอายุโอโดแบร์มันยังไม่ได้เยอะใช่ไหม20แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เด็ก16อ่ะ ที่แบบเพิ่งขึ้นมาหรือว่าเป็นแบบว่า หนุ่มวัยละอ่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าผมก็คงคาดหวังจากเขามากกว่านี้ในเกมที่มันมีความห่างชั้นระดับนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี่ก็คือมาติสเตลนะฮะซึ่งนี่คือนักเตะที่ผมเอาใจช่วยที่สุดในสนามเลยนะผมเอาใจช่วยมันที่สุดเลยนะครับอันนี้ต้องสารภาพเลยว่าคือแบบพยายามจะหาคำชมก่อนเลยอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าแรงกดดันที่แม่งรับเนี่ยแม่งทำให้มันจะเสียผู้เสียคนเรานะครับคือหนึ่งนะครับ ความสามารถของเตลเนี่ยผมว่ายังไงซะเนี่ยมันมีแหละมันมีความสามารถอะไม่งั้นมันไม่ถูกบาเยิร์นมิวนิกซื้อไปไม่ได้เล่นกับทีมชุดใหญ่ในบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่อายุระดับนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งมันจะได้ไม่มันจะมีบทบาทสำคัญกับ U21 ของทีมชาติฝรั่งเศสผมว่ามันมีความแข็งแกร่งตรงนั้นมันมี potential ที่จะเติบโตได้แต่ว่าไอความมั่นใจของเขาในตอนนี้เนี่ยผมว่ามันหนักจริงแต่นัดนี้เนี่ยมีโอกาสทองนะครับไม่ต่ำกว่า3ครั้ง 2-3 ครั้งเลยในเกมนี้ที่มีโอกาสทองที่ควรจะเป็นประตู ซึ่งเขาทำไม่ได้เตะวืดเตะ แบบ มือคือ เตะเหมือนแบบว่าผมไปเตะบอลกับเพื่อนอะไอจังหวะยิงที่แบบว่าเวลาเราเล่นกับเพื่อนแล้วบอลไม่คุ้นเคย speed บอลใช่ไหมเราก็จะกะจังหวะคือรู้แหละว่ามันต้องยิงจังหวะเนี้ยแต่เรากะความเร็วเท้ากับบอลที่มาถึงไม่ถูกวืดแล้ววืดแบบ2ครั้ง3ครั้งอะไรเงี้ยมันจะมีจังหวะที่โอ้โหไปเน้นจอห์นสันแตะหลบไปหมดแล้วแบบผ่านจะไปสู่เส้นแล้วตบกลับมาแตวมันจะยิงวืดคือ ผมว่ายังไงซะเนี่ยเหตุผลที่ผมพยายามจะรอดูฟอร์มของแตวเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเพราะว่าความมั่นใจของเขามันหายไปแบบ วบเลยนะโอเคว่าในแง่ของทัศนคติในแง่ของความขยันในแง่ของการช่วยเกมวิ่ง pressing พยายามที่จะทำพยายามที่จะหาโอกาสผมคิดว่าเขามีความพยายามเราต้องแยกก่อนนะความสามารถความมั่นใจความพยายามคือองค์ประกอบหลายๆอย่างถ้ามันดีมันจะทำให้นักเตะเนี่ยมี potential มีความสำคัญ มีเกมที่ดีแต่นัดเนี้ยเราเห็นแล้วว่าแตวอ่ะมันมีความพยายามมันมีวิ่งมันมี pressing มันมีความกระหาย2พยายามหาช่องถ้ามันไม่พยายามหาช่องมันจะไม่มีโอกาสเตะวืดใช่ไหมมันจะไม่มีโอกาสเตะวืดพอมันมีความพยายามในการหาช่องมันก็อ่ะมีโอกาสแต่สุดท้ายเนี่ยไอ้ความมั่นใจเนี่ยพอมันมีโอกาสอ่ะไม่รู้ว่าคิดเยอะหรือไม่รู้ว่ามันไม่มั่นใจอ่ะมันก็เลยกลายเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็พูดตามตรงผมเอาใจช่วยแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงว่า นี่คือหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มแย่ที่สุดในสนามของสเปอร์ในเกมนี้นะครับนี่คือนักเตะที่เล่นได้แย่ที่สุดนะครับเพราะว่า คุณมีโอกาสแล้วคุณลงโทษไม่ได้เหนาะๆเลยอ่ะ 2-3 ครั้งอ่ะแล้วคุณเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เนี่ยนี่แหละ นี่คือปัญหานะครับของมาติเตลไม่รู้ว่าความมั่นใจโอเคผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะตอนที่ไปพักเบรกทีมชาติแล้วไปยิงให้กับทีมชาติมาเนี่ยแต่กลับมากับสโมสรเนี่ยมาเล่นที่สโมสรก็ ไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นสักเท่าไหร่เลยนะครับแล้วกลายเป็นว่า ความสำคัญของเขามันก็จะถูกลดทอนลงไป คือมันต้องเก็บความ กระหายแล้วมาโชว์ในแมตช์แบบนี้นี่คือแมตช์ที่มาติเตลควรจะต้องโชว์ผลงานให้ได้ดีที่สุดแต่กลับทำไม่ได้นี่แหละปัญหานะครับณตอนนี้นะก็เอาใจช่วยอยู่แล้วกันผมยังคงเอาใจช่วยอยู่แหละแต่ว่า ต้องรีบกลับมาโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะครับสำหรับมาติเตลนะครับยิ่งพอมีโอกาสน้อยลงแล้วดันทำโอกาสที่เขาให้มาไม่ได้เนี่ยมัน น่าแหละน่าเป็นห่วงมากๆนะครับสำหรับมาติเตลนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับแฟนๆสเปอร์คิดเห็นยังไงนะครับแล้วก็เกมต่อไปนะครับจับเจอกับแชมป์เก่านะครับนิวคาสเซิลนะแล้วไปเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คด้วยนะครับโอ้โหต้องบอกว่า หนักบอกเลยนะครับงานหนักแน่นอนนะครับก็คิดเห็นยังไงเราคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ